มาต่อกันที่สาวคนนี้มากดีกว่าครับสาวปอยตรีชฎาครับ
ครับ ครับ
ล่าสุดนะฮะมีการจัดอันดับของพี่ปอทุกปีเขาจะมีออกมาว่าผู้หญิงคนไหนมีใบหน้าที่สวยที่สุดในโลก
แล้วจะเกี่ยวอะไรกับน้องปอย
นั่นน่ะสิผมก็งงอยู่เหมือนกัน
<laughs>
คุณปอยนะฮะได้ติดอันดับผู้หญิงที่มีใบหน้าที่สวยที่สุดในโลกเอาสิครับ
ฮะ แต่จริงเขาสวยจริงเขาสวยจริงฮะ
งานนี้ เดี๋ยวไปดูกันครับว่าเป็นยังไงครับ
ครับ
ต้องขอเรียกเสียงปรบมือครับให้กับเธอคนนี้เลยจริงๆครับสำหรับสาวสวยคนเก่งปอยตรีชฎาครับที่ใบหน้าสวยๆเนี่ยทำให้เธอติดอันดับผู้หญิงที่ใบหน้าสวยที่สุดในโลกเป็นอันดับที่
ครับ
73 ครับโดยการจัดอันดับของ TC Candler ที่เป็นผู้จัดอันดับผู้หญิงที่มีใบหน้าสวยที่สุดในโลกประจำทุกปีครับและในปีนี้นะครับปี 2557 ก็สร้างความภูมิใจให้กับประเทศไทยครับเมื่อมีชื่อของปอยตรีชฎาติดอยู่ในอันดับที่ 73 ครับซึ่งก็ถือได้นะครับว่าเป็นหญิงไทยคนแรกเลยและก็คนเดียวที่ติดอันดับในชาตินี้ครับแถมเธอยังไม่ธรรมดานะครับเฉือนชนะมิลล่าคูนิชครับนางเอกฮอลลีวูด
อ่า
ที่อยู่ในอันดับที่ 74 ครับพี่ปอ
เออ
แล้วก็สมาชิกวงเกิร์ลกรุ๊ปชื่อดังจากแดนกิมจินะครับอย่างยุนอาจากวงเกิร์ลเจเนเรชั่นที่อยู่ในอันดับ 76 อีกด้วยครับ
อืม
ผมว่างานนี้วงการฮอลลีวูดมีสั่นสะเทือนนะฮะ
ดูรูปเมื่อกี้นะ
น้อง ใช่
รูปที่ใส่ชุดเมื่อกี้นะ
<laughs>
คือนอกจากหน้าสวยแล้วยังอื่นยังสวยอีกนะ
สวยทุกอย่างเลย
สวยหมดจด
นี่ไงเลยได้อันดับที่อะไรครับ 70 กว่าไปครอง
70 กว่าไม่แต่ผมยังงงว่าแล้วเขาจะไปรู้ได้ยังไง
อ่า
ก็แปลว่าก็ต้องมีคนส่งชื่อไปหรือว่ามีการโหวตหรือว่าไม่รู้เหมือนกันนะ
อ่า หรือเขาจัดอันดับจากโครงหน้าเขาบอกคนเราเนี่ยมันจะมีเหมือนโครงเขาเรียกว่าหน้ากากทองคำครับพี่ปอ
เออ
คือเป็นที่แบบวัดสัดส่วนหน้าว่าจะต้องเป๊ะตาเท่านี้เป๊ะเท่านี้ไม่แน่อาจจะใช้หลักการนี้ใช่ไหม
ก็เดี๋ยวนี้หมอก็ทำได้หรือเปล่าถ้าเรามองนะแต่ว่าน้องปอยสวยจริงๆแล้วแหมรูปเมื่อกี้นี้น่าจะไปติดฝาผนัง
ใช่ครับ
ห้อง
ครับ